สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนรับปลาฉลามฟรีๆนะคะ ที่เกาะอยู่บนหัวเรานะคะ ให้ทุกคนกดตรงที่เราชี้ให้เลยนะคะ แล้วก็กดค้นหาด้านบนมุมขวานะคะ มุมขวาบนเนาะ จากนั้นก็พิมพ์ว่า F R E E นะคะ พิมพ์ไปเลยนะคะ พอพิมพ์เสร็จกดค้นหาไปได้เลยค่ะ ก็จะเจอปลาฉลามที่อยู่หน้าแรกเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดคำว่า F R E E สีเขียวเนาะ แล้วก็กดสีดำเนาะทุกคน ก็จะได้ปลาฉลามมาแล้วนะคะ สายฟรีห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องรีบไปรับกันนะคะ เผื่อจะหมดเขตก่อนนะคะทุกคน ก็ปลาฉลามเป็นแนวคริสต์มาสนะคะทุกคน รีบไปรับกันนะคะ ก่อนที่จะหมดอายุนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ